เอาไปถ่ายด้วยกัน เชิญครับ เชิญครับ โอเค คุณมูลครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ท่านต่อไปครับ โอ้ผมไม่ได้สมัครเลยนะครับใช่
ไม่เป็นไร
มาจากไหนครับพี่ โหเชียงใหม่ ลงดอนเมืองใช่ไหมฮะ
เพิ่งกลับไปตอนไปนู่นอ่ะ
เอาเพราะว่าเกิดเดือนนี้เหรอ วันที่ ขอให้วงไหม เอาวง เซ็นไปแล้ว อ๋อใช่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดินทางกลับดีๆฮะเชียงใหม่ โอเค ภูมิพลใช่ ขอบคุณครับ ถ้าเรามีรถเมล์แต่ว่าอาจจะ